เราสลับไปดูความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรกันหน่อยไหมคะคือช่วงนี้อันแน่นอนพรรคเพื่อไทย
อุ้ยงานเข้าตลอดเลย
โห ถาโถมจริงๆ
ตั้งแต่คุณวรชัยเหมะ
ใช
ที่มาวิพากษ์วิจารณ์นายกแล้วก็เนี่ยเพิ่งจะเดือดปุดๆคู่ของคุณเฉลิมอยู่บำรุงคุณวันกับคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวคุณทักษิณน่ะ
่ ค่ะ สรุปจะไปทั้งคู่ไหมหรือจะยังไงคุณวันอ่ะเห็นบอกมีหนังสือลาออกจากพรรคมาแล้วด้วยนี่
ค่ะ ใช่แล้วคุณเฉลิมก็ท้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าถ้าลูกผมไปนะขับผมออกจากพรรคไปเลยผมมีพรรคการเมือง
ค่ะ
2-3 พรรครออยู่แล้ว
ค่ะดูเหมือนว่ายังจะแก้ไม่ได้ไหมปัญหาเรื่องร้อนๆในเพื่อไทยแต่ว่า คุณทักษิณก็ยังไม่อยู่เฉยๆนะคือล่าสุดนี้เห็นไปร่วมงานบุญด้วยเตรียมบินไปงานบวชที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ก็ไม่รู้นะว่าใครจะเดินทางไปพร้อมกับคุณทักษิณในครั้งนี้เพราะเห็นบอกว่าคนในพรรคอาจจะไม่ว่างกันหลายคนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเดินทางไปเป็นประธานงานอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่วัดสุวรรณวิจิตรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะโดยจะออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปลงที่สนามบินสตึกที่บุรีรัมย์แล้วก็จะนั่งรถต่อไปที่วัดสุวรรณวิจิตรเพื่อที่จะร่วมพิธีอุปสมบทนะคะซึ่งจะเริ่มในเวลา 9 โมงครึ่งเป็นการมอบผ้าไตรตามด้วยพิธีบวชเณรบวชพระเสร็จพิธีน่าจะไม่เกินบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงสีสอชัยเจริญและหลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จช่วงบ่ายๆคุณทักษิณก็จะเดินทางกลับกรุงเทพทันทีโดยขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสตึกกลับนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ยังต้องย้ำว่าสถานะของคุณทักษิณคืออยู่ในช่วงของการพักโทษแต่ว่าไม่ได้เป็นการพ้นโทษซึ่งถ้าตามหลักการอันนี้หลายคนก็เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะว่าช่วงพักโทษก็ควรจะเก็บตัว
อยู่นิ่งๆ
เงียบไหมอยู่ในที่พักอยู่ในบ้านนะพูดง่ายๆแต่ที่เราเห็นก็คือคุณทักษิณก็ยังเดินสายไปทำกิจกรรมต่างๆหลายๆที่แล้วก็ไปต่างจังหวัดต่อเนื่องนะคะนั่นทำให้คนการเมืองอย่างคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณอีกครั้งหนึ่งผ่าน
ค่ะ
Facebook เทพไทยคุยการเมืองระบุหัวข้อนะคะบอกว่าจับตาทักษิณและบริวารรอดทุกคดี ใจความเนี่ยคุณเทพไทยบอกว่าหลังจากที่คุณทักษิณเดินทางกลับไทยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็รับโทษตามคำพิพากษาซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษารวมโทษจาก 10 ปี ลดโทษนะเหลือ 8 ปีและได้รับพระราชทานลดโทษจากโทษ
ค่ะ
8 ปีเหลือ 1 ปีแต่ไม่ได้ถูกคุมขังในเรือนจำเลยแม้แต่วันเดียวได้พักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจนถึงวันพักโทษจากเหตุการณ์วันนั้นจนถึงวันนี้จะเห็นได้ว่าคดีความที่เกี่ยวกับลูกน้องสมุนบริวารและเครือข่ายของระบอบทักษิณรอดพ้นจากคดี และถ้าอยู่ในระหว่างดำเนินคดีก็ได้รับประกันตัวทุกคนอย่างเช่นคนแรกเลยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะที่ถูกคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก5ปีในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวซึ่งคดีเนี่ยถึงที่สุดแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาได้แต่คดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลได้ตัดสินยกฟ้องไปแล้ว2คดีก็คือคดีโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องและอัยการสูงสุดไม่ยื่นอุทธรณ์คดีก็ยุติไปนะคะรวมไปถึงคดีจัดจ้างโครงการรถโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยไทยแลนด์
ค่ะ
2020 งบประมาณ 240 ล้านบาท ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องค่ะแล้วก็ปปช.ไม่ยื่นอุทธรณ์คดีถึงที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ
ยังมีคดีของคุณจักรภพเพ็ญแขที่หนีคดีอยู่ที่ต่างประเทศอยู่หลายปีด้วยเดินทางกลับมาสู้คดีที่ประเทศไทยและได้รับการประกันตัวระหว่างสู้คดีคุณจักรภพเนี่ยกลับมาไล่ๆคุณทักษิณไม่นานเองนะคะแล้วก็ยังมีคดีของคุณกิติรัตน์
ค่ะ
ณ ระนองคดีเกี่ยวกับการระบายข้าวในโครงการรับจำนำข้าวที่ไปเอื้อกับเอกชนศาลฎีกานักการเมืองก็พิพากษายกฟ้องเช่นเดียวกันตอนนี้กำลังลุ้นว่าอัยการสูงสุดจะยื่นอุทธรณ์ต่อหรือเปล่าค่ะ
ดังนั้นช่วงนี้จะเป็นโอกาสทองไหมของคนในระบอบทรัพย์สินหลังจากระบอบทักษิณไปจับมือกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมจัดตั้งรัฐบาลแล้วนับว่าเป็นโอกาสทองของคุณทักษิณและบริวารอย่างแท้จริงย้ำว่านี่คือโพสต์ของคุณเทพไทยนะแล้วก็ทิ้งท้ายค่ะบอกว่าขอแนะนำให้บริวารของคุณทักษิณที่หนีคดีอยู่ในต่างประเทศได้รีบกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในยุคสมัยนี้มีโอกาสชนะคดีมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
โอ้โหฟันธงขนาดนี้เลย
โอ้
ก็ยังมีอีกหลายคนที่แน่ๆก็คือเนี่ยแหละคุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ
จะได้กลับเมื่อไหร่ตามที่คุณทักษิณเคยเกริ่นเอาไว้หรือเปล่า
ค่ะคุณเทพไทยนี่เพิ่งจะพ้นโทษมาเองเพิ่งจะถอดกำไล EM นะแล้วคุณเทพไทยเนี่ยก่อนหน้านี้มาตั้งคำถามว่า
ค่ะ
มีการใช้มาตรการที่เป็น2มาตรฐานหรือเปล่าแม้กระทั่งกับตัวคุณเทพไทยเองเทียบกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกเนี่ยแหละทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จับตาดูนะคะไปงานบวชที่สุรินทร์นักข่าวน่าจะไปถามประเด็นการเมืองหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องของเพื่อไทยที่กำลังมีความระหองระแหงกันอยู่ในพรรคด้วยจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวจับตากันค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่